กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา ประจำปี 2564 ด้วยกระบวนการ 3 พันธกิจ 5 ส 7 ขั้นตอน 9 แนวปฏิบัติในการพัฒนาพื้นที่ของมหาเถรสมาคมเป็นหลักสำคัญ โดยนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนจังหวัดชัยภูมิ และได้มอบหมายให้นางกชพร ปริปุณณัง พัฒนาการจังหวัดชัยภูมิ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินกิจกรรมชัยภูมิรวมใจ ปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรในวัด โดยการจัดกิจกรรมคิกออฟโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ณ วัดไพรีพินาศ วัดกลางเมืองเก่า โดยได้รับความเมตตาให้ใช้สถานที่จากพระราชชัยสิทธิสุนทร ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ นำคณะสงฆ์และพระภิกษุสามเณรเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน กลุ่มองค์กร ภาคี เครือข่ายในการพัฒนาชุมชน และผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกิจกรรมด้วย และมีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิ ถวายกล้าพันธุ์ผักและสมุนไพรแก่วัด เพื่อใช้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์จัดสวนสมุนไพร เพิ่มพื้นที่สีเขียว และพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน มีการแสดงธรรมเทศนาแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยการบูรณาการร่วมกันระหว่างทางโลกและทางธรรม การนำแนวคิดของ 5 ส มาใช้ในการดำเนินงาน และการร่วมกันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และจัดสวนสมุนไพรจำพวก ฟ้าทะลายโจร กระชาย ขิง ข่า ตะไคร้ ว่านหางจระเข้ ใบเตย ภายในวัด เป็นต้น และยังได้ขยายผลกิจกรรมไปสู่ระดับอำเภอทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดชัยภูมิ การจัดกิจกรรมในระดับอำเภอนั้น ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 และกำหนดการดำเนินการขับเคลื่อนขยายผลให้ครบทุกตำบลภายในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564